สามข้อที่ทำให้ธุรกิจเครือข่ายเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะคะ ก็คือ หนึ่งเลยเนี่ย การที่ มีการลงทุนที่ต่ำมาก อย่างเช่นการ เริ่มเป็นเจ้าของห้างกิฟฟารีนอย่างนี้นะคะ เริ่มต้นลงทุนเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท แต่ถ้าคุณอยากเป็น เจ้าของ ห้างเซเว่นล่ะ คุณอาจจะต้องลงทุนเริ่มต้น สามล้านบาท หรือว่าคุณอยากเป็นเจ้าของ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านส้มตำ ร้าน ชาไข่มุก ร้าน เค เอฟ ซี Amazon มันก็ลงทุนมากหมื่นหลักแสนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ข้อต่อไปที่ทำให้ธุรกิจเครือข่ายเป็นที่นิยมก็คือการที่ เราได้เป็นเจ้าของกิจการของเราอย่างแท้จริง ทำไมถึงเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการเลยล่ะ แค่ลงทุนแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเอง หนึ่ง เราได้รับปันผลเหมือนกับผู้ถือหุ้นบริษัทเลยนะคะ อย่างกิฟฟารีนเนี่ย เขาจะมอบเงินปันผลให้คุณ สูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง เขาจะไม่ตัด ใครออกจากเครือข่าย ถ้าคุณหยุดทำ คุณไม่ต่ออายุ หรือว่าคุณไม่รักษายอด คุณไม่จ่ายค่าธรรมเนียมรายปี เขาก็ไม่ได้ตัดคุณออกจากระบบ คุณก็ยังมีความเป็นเจ้าของ คุณยังสามารถซื้อสินค้าได้รับส่วนลด เหมือนเป็นเจ้าของห้างเหมือนเดิมนะคะ สาม ตำแหน่งคุณไม่ลด เมื่อคุณทำธุรกิจเครือข่าย กิฟฟารีนเนี่ย คุณอาจจะอยู่ตำแหน่งที่สาม ที่สี่ ที่ห้า กลางๆ หรือว่าตำแหน่ง ที่สอง ในทั้งหมด สิบเอ็ด ตำแหน่งนะคะ เขาก็ไม่ลดตำแหน่งคุณ ถึงแม้คุณจะไม่รักษายอด คุณจะไม่ขยายเครือข่าย คุณจะไม่ทำงานอะไรเลย แต่ว่า ดาวรายที่อยู่ในเครือข่ายคุณยังทำอยู่ หรืออาจจะไม่ทำเลย ก็ได้ คุณทำมาถึงจุดจุดหนึ่งมันอิ่มตัว คุณทำ มาแล้วก็พอหยุดเลิก ตำแหน่งนั้นยังอยู่ คนในเครือข่ายซื้อกินซื้อใช้ คุณก็ยังได้รับรายได้อยู่เหมือนเดิม สี่ เครือข่ายของคุณสามารถโอนให้แก่ลูกของคุณได้ เมื่อลูกของคุณได้รับ มรดกเครือข่ายนี้ ลูกของคุณมีลูก เขาก็สามารถ ส่งต่อ มรดกเครือข่ายนี้ให้แก่ลูกของเขาได้ มรดกเครือข่ายที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็ เป็นการบ่งบอกว่ารายได้ก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน รายได้ ยิ่ง เพิ่มขึ้น เมื่อผ่านระยะเวลานานขึ้นใช่ไหมคะ เมื่อรุ่นเราทำอาจจะมีคนในเครือข่ายสองร้อยคน แต่เมื่อเราโอนมรดกเครือข่าย ให้ลูกแล้วเนี่ย อาจจะมีคนในเครือข่ายมากถึง หนึ่งพัน คน ก็ได้ใช่ไหมคะ คือ จะเหมือนปฏิกิริยาลูกโซ่เลยอะ คือการทำธุรกิจเครือข่ายนะ คือการบอกต่อเนี่ย จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เครือข่ายขยายได้อย่างรวดเร็วนะคะ สาม ที่ทำให้ธุรกิจเครือข่ายเป็นที่นิยมก็คือ การที่ เราได้ช่วยเหลือคนอื่นค่ะ การที่เราจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ เราก็ต้อง พัฒนาตัวเองมาถึงระดับหนึ่ง ที่จะสามารถแชร์ประสบการณ์ความสำเร็จ ให้แก่ผู้อื่นได้นะคะ มันจะได้พัฒนาตัวเอง พัฒนาทางด้านความคิด พัฒนาทางด้านจิตใจ แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ความสามารถความสำเร็จของเรา ให้แก่ คนที่เรารัก คนที่อยู่รอบตัวเราที่อยากที่เราปรารถนาและหวังดีกับเขานะคะ ยิ่งช่วยคนให้ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งประสบความสำเร็จ มากยิ่งขึ้นเท่านั้น
บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยงบลงทุนสูงถึง แปดร้อย ล้านบาท บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด คือที่สุดของคุณภาพและความมั่นใจ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมจากทุกมุมโลก เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาแล้วถึงกว่า สองพัน รายการ ที่สุดของการค้นคว้าวิจัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระดับมาตรฐานสากล ภายใต้การควบคุมของคณะแพทย์ เภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และบุคลากรมืออาชีพกว่า หนึ่งพัน คน ที่สุดของศักยภาพการผลิตอันทรงประสิทธิภาพ รองรับการผลิตได้สูงสุดถึง หก ล้านชิ้นต่อเดือน รองรับกำลังการผลิตภายใต้ยอดขายได้ถึง สองหมื่น ล้านบาทต่อปี และส่งผ่านผลิตภัณฑ์คุณภาพถึงมือผู้บริโภคไปแล้วกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านชิ้นตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ที่สุดของ